หยอดแป้ง หยอดปุ๊บก็คือหยกปั๊บเลยเนาะ
อืม
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีทุกท่านอีกคลิปนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูร้าน ขนมลากรอบนะ จากจะนะนะครับ
เดี๋ยวพี่
อัสสลามุอะลัยกุมแม่ค่ะ
เลยก็มัสลาม ร้านขนมลากรอบค่ะ
ขนมลากรอบเนาะของเจชะใช่ไหม
ค่ะ
เจชะนี่คนที่ไหนนะ
ชนะค่ะ
คนจะนะเนาะ นี่ทุกคนนี่ ลากรอบนี่มีกี่แบบนะที่ทำอยู่ตอนนี้
สองแบบแบบม้วนกับสามเหลี่ยมลูกเต๋า
อ๋อ ทั้งหมดสองแบบนี่ แบบนี้สามเหลี่ยมอะไรนะ
สามเหลี่ยมลูกเต๋าค่ะ
อ๋อสามเหลี่ยมลูกเต๋าดูวิธีหยอดแป้งนะครับทุกคนแป๊บเดียวเองนะความชำนาญทำมากี่ปีได้ตอนนี้
ถ้ารวมเลยประมาณ6 ปีได้ชำนาญเลย
ประมาณ6 ปีนะนี่ หยอดแป้งแป๊บเดียวเอง ไม่ถึง1 นาทีกันนะ
อืม
นี่ดูวิธีการตัด ประสบการณ์6 ปี นี่ ดูวิธีหยอดแป้งนะทุกคน หยอดปุ๊บก็คือหยกปั๊บเลยเนาะ
อืม วิ่งออกประมาณ2 ปี
เริ่มออกงานนี้2 ปีเนาะ
2 ปี
ถึงก่อนหน้าหันละ
ทำอยู่แต่กลุ่มแม่บ้านแต่กลุ่มป่าออกจากกลุ่มมาเปิดกิจการเอง
ลากรอบมี2แบบคือแบบสามเหลี่ยมลูกเต๋าใช่ไหมก็เรียกแบบนี้
ค่ะ
กับแบบนี้เนาะแบบ
แบบม้วน
นี้ แบบม้วน คือนี่3 กล่องร้อยนะ นี่กล่อง50แล้วก็3 ถุงร้อย ชำนาญมากเลย
ได้นะคะชิมได้เลย เอาอันนี้ก็ได้ชิมได้เลยค่ะ เอาเลยจ้ะชิมได้ชิมก่อนได้นะคะ3 กระปุก 100ค่ะแบบนู้น50 บาทแบบนี้3 ถุง 100รวมกันได้กับแบบกระปุก เป็นของฝากได้เลยนะคะ
โอเคนะครับทุกคนที่ร้านก็คือจะมีลาเนาะให้ชิมด้วย นะ
ชิมได้เลยค่ะ
ในชิมได้ก็
หยิบชิมได้เลยจ้ะ
นี่ทุกคนดูบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ว่านพอประมาณนะว่านแบบมีความอร่อยในตัวเนาะเป็น น้ำตาลตาโนดใช่ไหมครับ
ค่ะ
ว่านแบบน้ำตาลตาโนดนะทุกคน แบบนี้กล้องตัดได้นะ
35 3 กระปุก 100
ขนมลากรอบจากจะนะเนาะ ไหนเดี๋ยวไปกินไหนฮัน เดี๋ยวรอยนะ โอเค ได้แล้วหนึ่งกองเดี๋ยวไปนั่งกินไหนฮัน
<laughs>